สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเคยเจอกันค่ะ ในชีวิตของคนเราคนหนึ่งเนี่ย มันต้องมีทั้งเรื่องที่ผิดหวังแล้วก็สมหวัง เวลาที่เราได้ตามที่ใจเราต้องการเนี่ย เราก็จะรู้สึกดีใจ มีความสุขอย่างมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราผิดหวัง ไม่ได้เป็นไปที่ตามเราที่ใจเราคาดไว้ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี คิดว่าตัวเองไม่เก่งไม่ดีหรือเปล่า หรือทำอะไรพลาดไปไหม หรือคิดว่าทำไมโลกนี้ใจร้ายกับเราจังเลย ซึ่งเวลาที่เราต้องเจอกับเรื่องแย่ๆ ความคิดแย่ๆ นำไปสู่อารมณ์ที่แย่ๆ อันนี้เป็นเรื่องปกติที่เจอกันได้นะคะ อย่างเช่น การที่เราเนี่ยพยายามทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดในการทำงาน ปริมาณงานก็เยอะ เงินเดือนก็น้อย แต่เราก็ไม่บ่นไม่เกี่ยง ทำงานไปด้วยความคาดหวังว่าเมื่อปลายปีเนี่ยหัวหน้าจะโปรโมทตำแหน่งของเรา ช่วยให้เรามีเงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือได้โบนัสที่ดีมากพอนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าตอนสิ้นปี เงินเดือนก็เท่าเดิม งานก็เยอะเหมือนเดิม แต่คนที่ทำงานน้อยกว่าเรากลับได้ดิบได้ดี นั่นเป็นเพราะว่าเขาสนิทกับหัวหน้าก็คือประจบนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูจากสถานการณ์นี้แล้ว โลกนี้ก็ไม่ยุติธรรมแล้วก็ใจร้ายจริงๆนะคะ ถ้าเราเกิดความคิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็ย่อมรู้สึกเสียใจ โกรธ โมโห อิจฉา และอารมณ์ลบๆที่มันจะท่วมท้นระเบิดตามมาเต็มไปหมด ไม่เป็นไรนะคะที่เราจะรู้สึกแย่ เราสามารถจม เราสามารถดิ่งไปความรู้สึกนั้นได้ เพียงแต่ว่าขอแค่ว่าอย่าจมอย่าดิ่งจนนานจนเกินไป เราเองต้องหายใจขึ้นมาเหนือผิวน้ำให้ได้ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มาต่อสู้กับโลกที่ใจร้ายกับเราแบบนี้นะคะ วิธีการต่อสู้เมื่อโลกใจร้ายกับเรา อย่างที่หนึ่ง ให้เราเขียนเลยค่ะว่า เพราะอะไรเราถึงคิดว่าโลกใบนี้ใจร้ายกับเรา ปัจจัยอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกันบ้าง ข้อที่สอง ถ้าเรามาไล่เรียงดูดีๆแล้วเนี่ย เราจะพบว่าปัจจัยเนี่ยมีทั้งปัจจัยภายนอก แล้วก็ปัจจัยภายในนะคะ ปัจจัยภายในก็คือตัวของเราเอง ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าเราเองจะขยันแค่ไหน เราเองมีแผนที่จะทำตัวเองไปให้สู่จุดเป้าหมายได้อย่างไร และตัวของเราเองเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เราบังคับได้ แต่ปัจจัยภายนอกหลายๆปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการประเมินผลงานวิธีการต่างๆ ความพึงพอใจของหัวหน้า หรืออีกหลายๆปัจจัยที่ตัวเราเองไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้นะคะ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาพยายามควบคุมที่ปัจจัยของตัวเราเอง ให้เราพยายามทำอย่างดีที่สุด ข้อที่สาม เมื่อเรารู้แล้วแหละว่ามันมีทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายใน ตัวที่เราควบคุมได้ก็คือตัวเราเอง หลายๆคนก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมานะคะว่าถ้าตัวเราเองพยายามทำดีที่สุดแล้ว แล้วมันยังได้ไม่ดีล่ะ มันจะเป็นอะไรไหม อ๋อ เป็นแน่นอนค่ะ นั่นก็คือโลกมันไม่ยุติธรรม โลกมันใจร้ายกับเราจริงๆ ซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยก็มีความคาดหวังว่าโลกนี้ต้องมีความยุติธรรม แต่ประโยคนี้เนี่ยมันเป็นประโยคที่ลาเวนเดอร์มากๆเลยนะคะ เพราะถ้าดูกันตามความเป็นจริงแล้ว โลกนี้ไม่ตรงไปตรงมาค่ะ มีหลายๆอย่างมากมายที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปลงมือจัดการกับมันได้ ก็อย่างที่บอกอะนะคะว่าสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เนี่ยก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นข้อที่สามเนี่ยเราเองก็ต้องพัฒนาตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามสถานการณ์ต่างๆ หัดสังเกตดูว่าอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยรบแล้วชนะนะคะ เพราะถึงแม้ว่าโลกใจใบนี้จะใจร้ายกับเรา แต่เราไม่ยอมจำนน มันก็จะเพิ่มโอกาสที่เราจะสมหวังได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครมีอะไรสงสัย มีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติม เม้นมาได้ที่ใต้นี้เลยนะคะ หรือ inbox ส่งมาได้ที่ Facebook Page Mhor Maewnam เล่าเรื่อง หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าเราเองสามารถที่จะควบคุมตัวเราเองได้ อย่ายอมแพ้ค่ะ เพราะว่าโลกนี้ใจร้ายกับเรา แต่ในที่สุดมันก็อาจจะมีวันที่โลกใจดีกับเราก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย